โอเคค่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้คุยหลังเกมอะไรกันเยอะมากนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นวันที่แบบเรามีความสุขแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจกันมากๆนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเองเนี่ยวันนี้ค่อนข้าง busy มากๆ เดี๋ยวจะต้องแบบจัดกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวเตรียมไปจีนนะก็เดือนหน้าตารางงานมีนาคมยุ้ยค่อนข้างที่จะแน่นเลยค่ะ ดู list จังหวัดที่ต้องเดินทางไปเนี่ยประมาณสัก10กว่าจังหวัดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ต้องเร่งทำเทปเพื่อจะได้หยุดกันในช่วงสงกรานต์ด้วย เพราะฉะนั้นจะพยายามอัดทำคอนเทนต์เอาไว้ให้กับทุกคนนะคะ หาเรื่องมาเล่าให้ฟังหรือว่าวิวจากนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะคะ เพื่อความสดใหม่ของคอนเทนต์นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมค่ะ พอมาทำช่องทางตัวเองนี่ต้องพูดเลยว่าใช้พลังใจสูงมากนะคะ ในการทำในแต่ละคลิปนะคะ เพราะว่ายุ้ยไม่ได้ทำตรงนี้เป็นอาชีพหลัก ยุ้ยไม่ได้รับสปอนเซอร์จากตรงนี้นะคะ จริงๆมีก็เข้าได้นะคะ ยินดี แต่ว่าทำเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนหาข้อมูลอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าเรารู้แล้วคนอื่นได้รู้แล้วก็จอยไปด้วยกันกับเราด้วย ในวันนี้หยิบ 5 สถิติที่โดดเด่นหลังเกมที่ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะ 2-0 มาค่ะ ซึ่งความแตกต่างจากเกมเลกแรกที่เสมอไป 3-3 กับเกมนี้ค่ะ ก็คือไม่มีอเล็กซานเดอร์อิซักด้วยนะคะสำหรับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพยายามถนอมตัวอีซัก เพราะบอกจริงๆอีซักไม่ได้เจ็บเยอะ เพียงแต่ว่าอยากจะเก็บเอาไว้ใช้ในเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศซึ่งว่านั่นแหละน่าจะเป็นงานหนักงานเหนียวของเราจริงๆ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยความแตกต่างโอเคสกอร์เดียวกันกับเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้ค่ะ แต่สิ่งที่ต่างกันคือเกมเจอแมนซิตี้เนี่ยลิเวอร์พูลใช้เกมรับแล้วรอสวนกลับ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์การครองบอลลิเวอร์พูลชนะได้ด้วยเปอร์เซ็นต์ที่มันน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ 33 กว่าเปอร์เซ็นต์กับ 34% นะทีนี้ตัดภาพมาที่เกมนี้เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลชนะหมดจดสถิติในทุกด้านแล้วก็เรื่องการครองบอลค่ะลิเวอร์พูลมีโอกาสครองบอลกว่า 61% มีโอกาสยิงถึง 12 ครั้งเข้ากรอบ 3 เปลี่ยนมาได้ 2 ประตู ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดปรากฏว่าทั้งเกมอะค่ะพวกเขามีโอกาสนะคะยิงเพียงแค่ 3 ครั้งแล้ว 3 ครั้งที่ว่านี่ไม่ได้เข้ากรอบเลย อย่างที่ 2 ค่ะการไร้พ่าย 24 นัดติดเกมนี้ลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครในลีกมา 24 นัดติดต่อกันชนะ 17 เสมอ 7 นี่คือสถิติไร้พ่ายยาวนานอันดับ 3 ในประวัติศาสตร์ของสโมสรบนลีกสูงสุดเป็นรองสถิติ 31 นัดช่วงปี 1987 ถึง 1988 และ 44 นัดในช่วง 2019 ถึง 2020 ก็ทำให้เห็นฟอร์มที่สม่ำเสมอของทีมนะคะ อย่างต่อมาเกมรับที่แข็งแกร่งลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บคลีนชีทไม่เสียประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้มากที่สุดถึง 12 นัด แล้วนี่ถือเป็นครั้งแรกนะคะที่คลีนชีท2เกมติด ซึ่งเขานับกันตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคม 2024 ถึงเดือนกันยายน 2024 นะคะ จริงๆก็ต้องตัดช่วงแบบพักฤดูกาลเนาะที่ปิดซีซั่นออกไปสักนิดหนึ่งนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดดูโดยรวมก็ถือว่าเราก็เหมือนเราคุยกันอะหลังๆเราไม่ค่อยคลีนชีทนะคะ ก็ทำให้เห็นว่าเกมรับเกมนี้เราก็เล่นกันได้ดีอีก1เกมนะคะโซโมซาร่าผลงานสุดยอดจริงๆค่ะ ไม่มีอะไรต้องพูดถึงเดินหน้าสร้างสถิติไปเรื่อยๆ 42 ประตู บวกกับแอสซิสต์ด้วยนะคะ ทั้งยิงทั้งจ่ายเลย ถ้าเกิดแยกกันมาคือ 25 ประตู 17 แอสซิสต์ค่ะ นี่คือสถิติที่โมซาลาห์ทำได้เท่ากับฤดูกาลปี 2017 ถึง 2018 แล้วนะคะ แถมในพรีเมียร์ลีกยังเหลือเกมในมืออีกตั้ง 10 นัดด้วยกัน เพราะฉะนั้นมีโอกาสสร้างสถิติเดินหน้า และทะลุขีดจำกัดทั้งที่วันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันมันต่างกันเกือบ 10 ปีนะคะ โมซาลาห์วันนี้กับอายุ 32 ปี กลับทำผลงานและ perform ที่ดีกว่าโมซาลาห์เมื่อปี 2017 ถึง 2018 อีกค่ะ ประตูของโดมินิกโซโบสไลกลายเป็นประตูนะคะที่ 100 ของสโมสรแล้วค่ะ โซโบสไลเกมนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เดี๋ยวคนจะบอกว่า โอ๊ย พูดถึงไอ้หน้าหล่ออีกแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้หล่ออย่างเดียวไง คนเล่นดีด้วยค่ะทุกคนค่ะ โดมินิกโซโบสไลโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมสมดุลทั้งเกมรุกเกมรับ นอกจากทำประตูแรกแล้วยังมีสถิติในการดวลมากที่สุด 8 ครั้ง และทำการสกัดกั้นมากที่สุด 8 ครั้งในเกมนี้นะคะ เราอาจจะได้ box to box ที่ขอจบสกอร์อีกสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มความเฉียบคมอีกสักหน่อย ถ้าเกิดมีลูกยิงไกลจากแถว 2 ได้ด้วยเนี่ย เราก็นึกถึงอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะสตีเวนเจอราร์ดที่เรากำลังนึกถึงนั่นเอง แต่ก็คงไม่ได้มี new เจอราร์ดอะไรหรอกค่ะยูว่าสุดท้ายโซโบก็คือโซโบ เจอราร์ดก็คือเจอราร์ด แต่แน่นอนการมีนักเตะที่มีคุณสมบัติที่ดีแบบนี้ มันย่อมเป็นเรื่องดีกับทีม ถ้าเราดูจากทั้งหมดโดยรวมนี้เนี่ย เป็นเดือนกุมภาพันธ์ให้รีวิวทั้งหมด มันเป็นเดือนที่เราขึ้นรถไฟเหาะค่ะยูว่าความรู้สึกแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยมันอาจจะดูดีใจกว่าสิ่งที่คาดหวังกันไว้ตอนแรก เพราะเราคิดว่าเราควรจะต้องเก็บในเกมเจอวูฟให้ได้นะคะ อย่างหมดจดกว่านี้ เราควรจะต้องไปเก็บในเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าหรือแม้กระทั่งการที่เราอยู่บนเส้นทางถ้วย FA คัพเจอกับพลีมัธอย่างที่บอกจะว่าไปตกรอบก็ดีเหมือนกันนะถึงแม้ว่าตอนนั้นอาร์เนอร์จะวางแท็กติกพลาดจริงๆก็เถอะ แต่พลาดตอนนั้นมันนำมาสู่การเล่นอย่างรอบคอบ รัดกุมที่เข้มข้นกว่าเดิมในทุกวันนี้นะคะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ในเส้นทาง FA ครับ เดี๋ยวคนจะมาหาว่าแหมก็ตกรอบแล้ว ก็มาถึงตรงนี้แล้วก็พูดได้ ย้อนกลับไปดูได้เลย ยุ้ยเคยบอกแล้วค่ะว่าบางทีมันอาจจะดีกว่าก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเหลือตั้งหลายรอบนะ ถ้าเกิดเรายังอยู่ในเส้นทาง FA ครับต่อไป วันนี้เราจะได้พักเต็มๆก่อนที่จะมาโฟกัสกับในเกมกลางสัปดาห์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในการไปเยือนปาร์คเดอแพรงส์เจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเอง ก็ตอนต้นเดือนมามันก็ใจคอไม่ดีอ่ะ แพ้พลีมัธเสมอเอเวอร์ตันชนิดที่ว่าโกรธไมเคิลโอลิเวอร์เลยแหละ โอเค กรรมการมันมีส่วนหนึ่ง แต่เราก็เหนื่อยล้าแล้วกรอบมากๆ หลังจากนั้นชนะวูฟแฮมตันด้วยฟอร์มที่หืดจับ ชนะวูฟแบบฟอร์มหืดจับแล้ว เราก็มาเสมอกับแอสตันวิลล่าอีก สถานการณ์ตอนนั้นความคาดหวังที่เราคิดว่าเกมเหล่านั้นเราควรจะเก็บได้ด้วยฟอร์มที่ดี แต่เราทำไม่ได้ ปรากฏว่ามายิ้มได้ใน 2 นัดสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเกมที่เราชนะแมนซิตี้และชนะนิวคาสเซิล ซึ่งปัจจัยตัวแปรหนึ่งก็ต้องยอมรับการที่อาร์เซนอลมีผู้เล่นในแผงเกมรุกที่เจ็บมากเกินไป 2 เกมหลังสุดยิงไม่ได้เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ แล้วก็จบด้วยการเก็บได้แค่แต้มเดียวจาก 2 นัดเท่านั้นค่ะ นี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับใครมันก็น่าเห็นใจ แต่ถ้ามองย้อนกลับมา เราก็ไม่ใช่ว่าไม่มีตัวเจ็บ เราก็มีตัวเจ็บมาก่อนต้นฤดูกาลอลิซงเบเกอร์มาตั้งเท่าไหร่คิวินเคเลเฮอร์เฝ้าเสาให้เรามาเท่าไหร่นะไหนจะเรื่องของอาการบาดเจ็บผู้เล่นที่ทยอยสับเปลี่ยนกันเจ็บโชคดีที่โอเคมันอาจจะไม่ได้มีใครที่เจ็บกันไปนานๆนะคะแต่ถ้าเกิดเรามองดูขุมกำลังมองดูทุกอย่างที่มีเราก็ถือว่าอาร์เนอร์ทำเอาไว้ได้ดีมากๆนะคะใครจะบอกว่าเป็นมรดกใครจะบอกว่าโอ๊ย เนี่ยเขามีของเขาเอาไว้ดีเขาทำของเขาเอาไว้ดีแล้วมีคนมาสานต่อใครพูดอะไรพูดไปเถอะค่ะสุดท้ายวันนี้เนี่ยเราอยู่ในจุดที่ยิ้มได้แล้วก็มีความสุขมากๆไปกับมันก็พอค่ะทำหน้าที่ของเราโฟกัสในส่วนของเราให้ดีที่สุดนะคะทุกคน